สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันในรายการ BlueCat CryptoBoy กันเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามา เทรดนะครับรอบสั้นนะสำหรับ Crypto ด้วยเงิน 10 ดอลนะครับ บนแพลตฟอร์ม Exness นะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดพอร์ตใหม่เลยนะครับ ผมจะเปิดพอร์ตเป็น Standard แล้วกันเนาะโอเคครับ Leverage นะครับผมเอา1ต่อ 2,000 นะครับที่เขาให้มาเลย ตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งรหัสผ่านนะครับ ผมตั้งเสร็จแล้ว สายเขา มา ตอนนี้ นะครับ ผมสร้างผิดโทษที เอาใหม่ มาเราจะสร้าง ชี demo กันครับ กด demo เลยนะเมื่อกี้ลืมกด demo เงินผมจะใส่แค่10 ดอลนะครับ ใส่รหัสใหม่ มา โอเคผมมี10 ดอลแล้วผมจะกดเทรดเลย มาเปิด external ขึ้นมา มาตอนนี้เงินผมมี10 ดอลนะครับนี่นะ เงินผมมีอยู่10 ดอลนะทีนี้ผมจะ เทรดเลยแล้วกัน มาดูกราฟก่อน กราฟมาทรงนี้อันนี้ทองไม่ใช่เราจะเทรด Crypto โอ้ ผิดนี่นะ Crypto นะ indicator ที่ผมจะใช้นะมีซิกแซกนะครับ มี EMA Cross ครับ MACD เอามาด้วยนะครับที่ผมจะใช้ On Balance นะครับ เอามาด้วยนะครับ RSI ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Volume ครับนี่เรียบร้อย นะผมจะใช้แค่นี้เลยในการดูนะ ซูมเข้าไปซิกแซกไม่มา ซิกแซกมายัง โอเคมาละเอามาซิกแซกมาแล้วลืมดู โอเคครับมาแต่มันไม่ติด ตามเฟรมต้อง4 ชั่วโมง มาครับ มา นี่เราเป็น4 ชั่วโมงนะผมดูอย่างนี้นะมัน ดูทรงมีลางว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นนะครับนะ มันน่าจะวิ่งขึ้นทีนี้เรามาดูย่อใน time frame 5 นาทีเพราะว่าเราจะเล่นสั้นนะครับ กดไม้เดียวเลยนะว่ามันจะรอดไหมนะ เรามาดู นี่นะครับมี volume ซื้อนะช่วงนี้มี volume ซื้อนะเนี่ยเห็นไหมมี volume ซื้อหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะผมจะใส่ไปเลยนะ10 ดอลนะครับเราจะใส่สัก บิตคอยน์แล้วกันนะ ผมจะใส่ขึ้นเอาที่ราคา Market เลยแล้วกันนะครับ Market นะผมจะใส่สัก 0.1 หลอตนะครับเฮ้ยไม่ได้ดิมันจะแตกเร็วไปอ่ะ 0.05 แล้วกันครับ confirm นะครับ ไม่พอนะฮะ อ๋อลืมไปเลยว่า rate เราตั้ง 0.02 ครับไปฮะ ไม่พอนะผมนึกว่าเลเวล rate เราตั้งได้แบบไม่จำกัดนะครับตอนนี้ได้แค่1 ต่อ 2,000 นะครับเรามาดูกันนะครับว่า ใน5นาทีนะครับเราจะได้เท่าไหร่นะ โอเคดูกราฟก่อนมา เราจะเอากำไรแค่ช่วงสั้นๆนะครับนี่เราจะไปที่ตรงนี้นะ เราจะปิดที่ TP ก่อน มันลากได้ไหมอะ TP อะลากไม่ได้ มันไม่ใช่ใน MetaTrader เนาะโอเคครับบวกมาแล้วฮะบวกมาแล้วฮะตอนนี้ฮะ บวกมาแล้วบวกมาแล้วบวกมาแล้ว บวกมาแล้วนะครับ ตกมาแล้วฮะตกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะตั้ง TP นะครับตอนนี้ราคานะครับที่ผมเข้าไว้ก็คือ ผมจะเข้าเอาสัก เราจะ add TP ที่ตรงไหนดีวะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ360นะครับ เอาสัก35ก็พอบวก1ดอลนะ1ดอลนี้ก็เล่นสั้นๆนะเก็บสั้นๆนะ ส่วนถ้าลงไปเนี่ยหลุดโซนนี้นะครับหลุด เอาสักไป80ทัก80แล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะครับ ประมาณนี้นะไม่ต่างกันเยอะนะ ทุนเราแค่10 ดอลนะครับ มาครับเทรดจริงนะอันนี้พอร์ต demo นะนี่ฮะ1 ดอลแล้วฮะ ถ้าชนตรงนี้นะถ้าชนตรงนี้เรา เตรียมเก็บเลยนะออเดอร์นี้นะ เห็นไหมเก็บสั้นๆ1 ดอลนะครับ ก็เรียบร้อยครับใกล้แล้วฮะ หลุดตรงนี้ไปแล้วก็ขยับ TP ขึ้นไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ฮะกราฟกำลังวิ่งขึ้นฮะเราจะรอจังหวะมันย่อลงมานะครับ เราอย่าลืมดูเวลากราฟด้วยนะครับ เปิดเวลาก่อนเปิดยังไง โอ้ตัวนี้ใช้เปิดไม่ได้เหรอ ดูเวลานับถอยหลังไม่ได้ มาครับ มา ดูกราฟนะ กราฟตัวนี้ทิ้งไส้อย่างนี้ นะครับผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นต่อนะครับผมจะใส่ตัวนี้นะครับไปที่ 0.1 ครับได้ไหม ไม่ได้นะฮะ เลเวลเลทเราน้อยฮะเราจะใส่ที่ 0.3 ได้ไหม ได้ครับผมจะกด buy ต่อฮะ นี่นะผมดูจากกำลังซื้อนะครับ นี่นะ ผมจะดูจากกำลังซื้อใน4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงมีกำลังซื้อพอสมควรเลยนะครับ เทรดจริงๆเราไม่ต้องเทรดตามกราฟก็ได้นะครับผมจะเอาอีกตัวนึงเข้ามาด้วยเดี๋ยวผมหาไม่เจอ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ Super Trend นะ นี่นะเห็นไหมตรงนี้มีกำลังซื้อฮะ Super Trend ยังบอกนะ ยังไงราคาตัวนี้ก็น่าจะดันนะเมื่อกี้เราได้กลับมาตอนนี้เราเสียไปแล้วครับ1 ดอล <laughs> นี่เห็นไหมครับถ้าเลเวลเลทเราไม่ใช่เลเวลเลทแบบไม่จำกัดเนี่ยมันจะ ได้กำไรช้าเราจะรวยช้านะครับ แต่ถ้าเราใช้แบบไม่จำกัดนะครับ1ไม้รู้เรื่องเลยนะ1ไม้นี่รู้เรื่องเลยนะผมจะบอกให้ วัดกันเลยว่าจะแตกไม่แตกทำได้หมดเลยนะ ตอนนี้ขาดทุนมา2 ดอลแล้วฮะ ตอนนี้ขาดทุนมา2 ดอลแล้วนะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมมาเทรดให้ดูแบบสั้นๆนะฮะไม่ได้มาแบบเทรดยาวนะทำแบบให้ดูเลยว่า10 ดอลมันจะเทรดบิตคอยได้ไหมเทรดได้นะฮะสำหรับบน Exness นะ10 ดอลนี้เราเติมพอร์ตจริงได้นะเพราะว่าเติมขั้นต่ำมันก็10 ดอลนะฮะสำหรับ Exness นะใครที่อยากสมัครก็สมัครลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ แค่ยืนยันตัวตนคุณก็เติมเงินเทรดได้เลยนะครับ เงินเข้าเร็วด้วยนะโบรกเกอร์นี้ เขาไม่ได้จ่ายผมนะ ตอนนี้เราลบมา3แล้วนะฮะ เราจะต้องตั้ง SL แล้วนะครับเราจะเข้าไปดูที่5นาทีครับ เพื่อรักษาทุนเราไว้นะครับ เราจะ ไปที่5นาทีครับจะดูว่า จุดไหนตอนนี้เราขาดทุนมา3 ดอลลาร์แล้วนะครับ เพราะว่าเราเปิดหลอดใหญ่เห็นไหม ถ้ามันลงมาแต่ที่ เราจะตั้ง SL ครับ ให้หลุด20ไปที่190นะครับ เราจะเสีย6ดอลนะครับ เราก็จะเหลือ4ดอลเอาไว้เทรดอันนี้ไม่พอแน่นอนนะ เราแค่ โอ้ตอนนี้ก็เสียเยอะอยู่นะแต่ว่าเราได้มา1ดอลก็ยังถือว่าขาดทุนประมาณ 50-60% นะครับ ส่วน CP เราจะดูราคาเป็นหลักด้วยนะผมคิดว่าราคามัน ถ้ามันลงอ่ะมันน่าจะหลุดมาอยู่สักช่วงประมาณ10เอ้ยเราเล่นขาขึ้นดีกว่า นะผมคิดว่าถ้ามันลงมันก็น่าจะลงไม่เยอะนะครับ หรืออาจจะหลุดนะลงไปถึง19109 109,000 ดอลลาร์ได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นเนี่ยนะเราก็จะตั้ง TP เอาไว้สักช่วงประมาณเล่นสั้นๆนะช่วงเดิมแล้วกันนะให้มันขึ้นไปเช็คช่วงเดิมอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ขาดทุนนะ แสดงว่าเราเข้ามาไกลเลยนะ ผมก็จะ คิดว่า มันจะไกลเกินไปนะครับตรงนี้จะไกลเกินไปมากแต่ก็คิดว่าเป็นไปได้อยู่นะถ้ามันจะขึ้น เราแค่ตั้ง SL ไว้ดักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะไกล SL แล้วล่ะ นะผมคิดว่า นี่นะครับผมก็ขาดทุนอยู่นะครับ5ดอลนะฮะ วันนี้เราพามาซิ่งเลยเห็นไหมครับแล้วก็โดน stop loss เงินผมก็จะเหลือเท่านี้ มันเป็นโอกาสน้อยนะที่เราจะใช้เงินน้อยแล้วเราจะได้โอกาสใหญ่มันเป็นเปอร์เซ็นต์คนชนะได้เลยนะครับว่ามีเท่าไหร่นะ สำหรับคลิปนี้นะผมมาลองให้ดูเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากสมัครโบรกเกอร์สำหรับเทรดบิตคอยน์เทรดทองเทรดคำเทรดสกุลเงินผมจะทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ ผมไม่ได้ชักชวนนะ ดูนะฮะดูไว้เป็นตัวอย่างนะนี่คือพอร์ต demo นะครับถ้าเราไม่สามารถจัดการเรื่องเงินทุนได้เงินทุนเราก็จะหายแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ